สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ สายไฟที่อยู่ที่แคบๆครับ ผมมีเคล็ดลับ จะบอกท่านผู้ชมครับ สายไฟที่อยู่ที่แคบ เราจะเอาผ้าเทปดำพัน ไปแบบนี้เลย มันก็พันไม่ได้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เพราะมันเป็นและอีกอย่างก็เป็นที่แคบด้วยครับ พันไม่ได้ แต่ผมมีวิธี ที่ เรื่องยากให้ทำเป็นเรื่องง่ายครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ วิธีนะครับ เราก็มีผ้าเทปดำใช่ไหมครับ แล้วก็ผ้าเทปดำม้วนอย่างนี้เลยครับ ม้วนที่ตัวของมันเลยครับ ม้วนไปอย่างนี้ ม้วนไปอย่างนี้ ม้วนอย่างนี้เลยครับ ม้วนไปเลยครับ ม้วนไปเลย ม้วนไปที่ตัวผ้าเทปดำของเขาเองนะครับ ม้วนไปแบบนี้ ม้วนได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตัด แล้วเราก็เอาที่เราม้วนนะครับ มาพันตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย ให้ แล้วก็ม้วนลงไปตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ม้วนไปเลยครับ ม้วนไปเลยครับ นี่ม้วนไปเลยครับ เนี่ยครับ ก็กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วครับ และสายไฟเส้นเล็กก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวรับชมนะครับ แล้วก็พันที่ตัวมันเหมือนเดิมครับ พันที่ตัว ของม้วนผ้าเทปดำเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ต้องเยอะครับ พันที่ตัวเพราะ เป็นสายไฟเส้นเล็ก เป็นสายไฟ เส้นเล็กครับ เราก็ไม่ต้องใช้เยอะ แล้วก็ตัด แล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาไปพันที่ตัวเลยครับ เนี่ย อยู่ช่องแคบๆกลายเป็นเรื่องง่ายเลยครับตอนนี้ เราก็พันได้อย่างตามสบายนะครับ แล้วก็ม้วนไป ที่เราม้วนมาแล้วก็ม้วนไป เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้เราก็พันได้เรียบร้อยใช่ไหมครับนี่ ครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ